โอ้ยไอเต็มลูกแรกเอาเลยเหรอ <laughs> หุย
แม่ไอ้สัสเอาตั้งนานเลยนึกว่าขี้ต่อยก๊อกหนึ่ง
ฮะ
เคลียร์น้ำแม่งเบาชิบหาย
เฮ้ยไม่เหม็นละ
ไอ้ตรงข้างๆนะตรงข้างๆประตูทางเข้าอะที่กูบอกนะ
เออแม่งเบาชิบหายเลยเอ้ยไม่ใช่ตรงนั้นไอ้ตรง
ชนะไหม
ไปไงจ๊ะ
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
เฮ้ยวันนี้ไม่เหม็น
อืม
หน้าโกเหม็น
โป่ง
ไอ้ยานี่ชอบเดินตัดกล้องว่ะ
คุณไหนวะ อ๋อลุง ก็มือหน้าเขาไม่ค่อยวิ่ง
คนไหน
ลุงตัวเล็กๆเอออาจจะเก่งแต่เขาเล่นดีเขาเล่นดี
เขาคู่มึงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เรียนช่วงนี้
คู่ไหน ได้อยู่ได้อยู่
เพราะเหรอ
ใกล้ละใกล้หมดละ
หน้าเริ่มแดงแล้ว
อ๋อว่าไม่อ๋อมึงต่อยาวๆนี่หว่าเนี่ย ปกติถ้าเล่นกับการเล่นไงเรียน
วัด
21พักเปลี่ยนคนเรียนเป็นไง42ไอ้สัส
เอง
ก็กูไปเล่นกับเพื่อนก่อนไม่มีไฟไอ้เล่นกับเพื่อนไม่ได้หนักหรอกยืนเนี่ยยืนตรงทางเนี้ย
ไอ้แจ็คเหรอ
พวกไอ้โตแจ็คไม่ไปพวกไอ้โตอะไรพวกนั้น
อ๋อ
จะมุด2-2นะเพื่อนกูวิ่งท้ายขวากูอยู่ตรงกลางข้างหน้ากูเอื้อมกูอยู่อย่างเงี้ยกูไม่ขยับเลยให้แม่งวิ่งอย่างเดียวเลยกูโคตรสบายไอ้
เออ
แต่มันตีกันไม่ค่อยเป็นนะมันแบบ ติดกันบาร์โต้ กูถึงบอกอะไรกูไม่ไปไหวแล้วแม่งโทรมาชวนเมื่อวานเลย
เออ
ไปบ้างไม่ตีแบบร้องตอนแรกไปแบบพูดคำแรกไปแต่คิดไปคิดมาไปแล้วบอกนัดขึ้นมาก็ได้นะ ที่แบบไปเจอเพื่อนไงมันตังไม่ได้เจอตังนานแล้วตังนะน่าขับฮาร์เลย์
ใช่โย
นั่นแหละ นี่แหละ ไอ้โซไม่
สี่คนเหรอ
กูไอ้กล้องตัง โซ ไอ้โซ แล้วก็เพื่อนไอโซที่เพื่อนในกล้องที่ม.2 คนแล้วก็มี คนนึงก็ประมาณ8 คน
ขอเดียว
มึงคิดดูขอเดียวเหมือนเล่นแล้วพอกูนั่งเล่นเหมือนลิงเรากันฝั่งละสามร้อยกันคนอะไรเงี้ยไม่ใช่กันเรานะไม่ใช่กันที่มึงรู้จักกัน
ตัวผมขอบอ่ะ
ของสูงอ่ะของหอบอ่ะโอเค แม่ง
เพื่อนไอ้เน็ก
เพื่อนเน็กเพื่อนซีเน็กเลยไม่เล่น กลางหนึ่งซ้ายขวากลางหนึ่งซ้ายขวา6 คนกูกับเนี่ยนี่จะโดนนั่งดูนั่งขับโคตรห่างเลย นั่งไปเหมือน
ชิวๆไง
ชิวอ่ะกูโคตรชิวกูถึงมาต่อได้อ่ะโคตรชิว
เฮ้ยต้าคือกลับแล้ว
ตอนแรกกูกับต้าแบบกูเพิ่งมีเซนงานเช้า กูรอไอ้ต้าเนี่ยต้าเพิ่งถึงบ้านตอน2 ทุ่มกูต้องทำงานต่อตั้งแต่ทุ่มครึ่งเพราะว่ากูกลับบ้านก่อนห้องน้ำ ทำจนเสร็จอะไอ้เรื่องนั่งก๊อปวางก๊อปวางรีบทำจัดอะไรเหี้ย
GPT เหรอ
เออไม่ใช้ Gemini ครับตรงนี้ใช้ GPT มันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ว่าเอาข้อมูลดีๆ
ไม่10 ปีแล้วน่ะ
ต้องกูบอก
พี่สอน
ได้
ไม่ ตั้งแต่เป็นนักกีฬา
ทำไมไม่ลอกเลยวะ
นักกีฬาอะไร
พี่สอนน้องมาออกกำลังกาย
นักกีฬาว่ายน้ำ
มึงไม่ได้นักกีฬาว่ายน้ำ
เอ้าใช่
หรอ
จริง
คิดอยู่
ว่านักวิ่ง
มันก็เหมือนปลาวานไปอีกอะ
ได้เปิดรูปโชว์ให้เขาดูไป
เหี้ยตัวอ้วนๆอ่ะตอนนั้นอ่ะ
รูปอะไร
อ้วนชิบหายอ่ะ
อยากเห็นนะอยากเห็นรูปอะไร
ลูกตอนเด็กไง
อยากเห็นไม่เคยเห็น
อยู่ที่บ้าน
โกหกมา
เอ้าจริงใครจะเก็บลูกไว้
เฮ้ยมีหลายคนเลยเนาะลูกเนาะ
ใช่แล้วแหละไม่รู้ว่ากูอยากรู้ว่าใครเขียนด้วยวะกูนั่งฟังกูอยากรู้อ่ะต้องเขียนก่อนเลยเนี่ย
เลยอ่ะ ไม่แล้วมึงจะกลับยัง
แล้วแต่มึงเลยก่อนเลยนั่งรอมึงอย่างนานที่หายเลยไม่ต้องที่ของ
ไปดิ
โหน่ากลัว
แต่มันกินเยอะมากนะ
ดูตัวมันสิ
มึงหยิบไปขายไป
ก็ได้หลายหมื่นอยู่ด้วย
บ๊ายบาย
มึงเก็บของไว้ นั่นมึงแต่นั่งรออีดอกมึงแต่นั่งเมาค่ะ
อะไรนะ มีทุกลูก
วันนี้สามลูกอ่ะ
ไอ้สัสเอามึงเอาสักรูปไหมล่ะ
วันนี้สาม
ไหนขอดูหน่อยขอดูก่อนขอดูก่อน
เอา ไม่ทำไม
พี่ล็อกกี้ยืมน้ำแข็งได้ไหม
เออ
น่ารักจังแฟนน่าจะสวย
อุ้ยอาจจะยัง
ไอ้เหี้ยอะไรนะ
อาจจะยังจริงเพราะน้อง
ก็ลองไง
ดูมึงรอชาติเนี่ย
เออจังหวะดี
มึงต้องจังหวะดีๆแล้วโอ้ย
โอ้โอ้จะหาคนเก่าไอ้ควาย
อ้าว
วนเวียนอยู่อย่างนั้น
ไป
เอาเดี๋ยวเราเกมอยู่
แดดแต่ของเน่า
เขาไม่ ของไม่เยอะ
โอ้ย
ของน้องของเยอะตามตัดกระถาง
อาจจะพักก่อนแป๊บนึงครับ
เอ้าทบไหมโอ้สามเกมทบเลยเนี่ยแล้วสามเกมปุ๊บพอเลยกลับบ้าน
อาจจะยังว่ะ
โอ้เล่นเกมนะ
สองติดเลย
เยอะ
มึงเมื่อกี้ได้สามแล้ว
ไอ้ยังมาดึกเมื่อกี้เล่นเยอะ
ไม่ใช่ไงเราต้องมาอยากเราวิ่งมา
เออ บ๊ายบาย
ครับ
เฮ้ยหลังไหนวะ
ไม่แตก
มันโลก เหี้ยอะไรล่ะสัตว์
หมอแฉะเลยไม่ใช่ เออสิขึ้นแล้วว่ะ
เออไม่ถึงมันขึ้นเยอะจังวะ
มึงทำนี่อะไรวะ
ไม่รู้ บ๊ายบาย วันนี้ไม่บอกแล้ว ตอบเยอะแล้ว
ไม่สู้เลยอีดอก
วันนี้ไม่ตกเลย
โอ้
ไม่ค่อยเหมือนตกเลยเสีย
มันไม่เดินตอบเยอะ
MK
มันอย่างเงี้ย MK คือเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ลูก
กิน MK วันเสาร์ไอ้เหี้ย
อ๋อวันไหนน่ะ
วันเสาร์วันเสาร์
มันก็พุ่งโดนเข่า
ไม่รู้มึงดูมันขับรถอะ
เผื่อได้เปลี่ยนโทรศัพท์ไปดูตรง เดี๋ยวมาขับไอ้
ได้
บาย
เอาละวันนี้เราคันไหนวะ
ไอ้เขาเอา
อัน
เขาเอา ชอบเขาเอา
เบนซ์มา
ตัวไหนลูกตัวไหนตัวไหนบอกเขาไป
โอ้ย
เบนซ์
เที่ยวอ่ะ
EQS เอ้ามันมีไง
เอามึงเปิดดิ
มึงไม่ได้ขับมาไง
อยู่ที่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหน
นี่ไงนะขับมาเลยนะ
เออดูรูปไปเยอะๆนะ
อยู่ทะเลทรายอ่ะ
ตื่นหรือยังเนี่ย
บ๊ายบาย
เรา
บ๊ายบาย
ดูมันด้วยน้องโตอีดอก
มึงไหวปะน่ะ
ไหว
ดี
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไม่หลับในอ่ะ
เมาเมาอีดอก
ขนาดไม่กินเหล้าแต่มึงหลับในขึ้นมาทำไม
อ่ะ บ๊ายบาย
กูต่อยมึงให้ตื่นนะ
วันเสาร์กี่โมง
วันเสาร์กี่โมงพี่ล็อก
กูต้องไปด้วยเหรอ
ใช่ต้องไปด้วย
กินไหนกินไหนกินอะไร
ไอ้ดุ๊กอะ
เฮ้ย
กินที่ไหนกินอะไร
MK
ที่ไหน
MK ลาดปลาเค้า
หลังตีแบตไงตีแบตเสร็จ
ตรงนั้นนะ
ตีแบตอะไร
เอาเหรอไม่ตีเหรอ
เอาไม่ได้ตีเหรอ
ไม่มีตีเสาอะไร
เอาคือไปกินเฉยๆเหรอ
เออไปกินเฉยๆ
แล้วกินอะไรต่อ
ก็กิน MK
ไม่ใช่แบบเกิดกินเบียร์
มึงกินเองโอ้ยมึงกินบุฟเฟ่ต์มันจะกินอะไรต่ออีก
ไอ้เหี้ยมึงก็มึงไม่ต่างอ่ะ
เอามันมีบุฟเฟ่ต์อ่ะ มีบุฟเฟ่ต์อ่ะ
กูไม่ชี้อ่ะ
แต่ไอ้ต้าก็เป็นไปอยู่เพราะมันใหญ่ตัวมันใหญ่
เฮ้ยมากินเยอะนะต้อง
เออก็ดูตัวมันสิเนี่ย
เอาใหม่เลยเอาใหม่
ไม่ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงกินน้อยเองไอ้เหี้ยวันนั้นกูไปนั่งกับโตเขาก็กินอิ่มเกือบคนแรกอ่ะ
เออเดี๋ยว
กินอะไรไม่กินอะไร
อุ้ย
กินอะไร
เดี๋ยวความรุนแรงว่ะเดี๋ยวความรุนแรง
ไม่กินอะไรตอนไหน
แต่เอ็กยูมาตบคนเนี่ย
ตีน้อย
ตอนไหน
ตอนที่ไปนู่น
อ๋อที่ไปกับเพื่อนเรานะใช่ปะไม่ใช่
ใช่ ตอนที่ไปนครนายก
เขาจะชี้หน้ากูทำไม
จะได้กี่โมง MK กี่โมง
ฮะ
MK กี่โมง
พี่เต้บอกทุกวัน
ใครไปมั่ง
วันอะไรเขาบอกวันเสาร์จะมาทุกวันอีก
ใครไปมั่ง กินมา
มึงไปกินอะไรอื่นป่ะ
4 โมงอะไรอย่างงี้ได้ป่ะ4-5 โมงอ่ะ เสาร์4 โมงมารับกูด้วยเด้อ
MK 400
มารับกูด้วยไม่มีรถวันเสาร์เสาร์ไม่มีรถ
MK ตีน้อยเหรอ
อ่ะ
ฮะ
ฮะ
อะไร
เปล่า
อ๋อ
บังไอ้ที่
โอ้ยเอียบ
ไม่แม่นกว่านี้
กวนมา
บ๊ายบายบ๊ายบายเมื่อไหร่จะได้กลับเนี่ย
มึงไง
มึงไง
รอมึงอยู่อ่ะ
รออะไรกูรอมึงเดินอ่ะ
ก็มึงยืนเฉยๆ
ก็มึงเดินสิ
เอ้า
เอ้าเหี้ยอะไรไปสิ
นี่ไป6 รอบได้จ้ะ
สิบค่ะอีดอกพูดอยู่ bye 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 หน่อย ยังไม่แห้งแต่พี่เช
เดี๋ยวบันไดไม่ให้
พี่กูต้องลงแล้วล่ะหนูว่า พี่กูน่าจะต้องลงเองแล้วล่ะ อุ้ย
กูไปเตะสายที่ดาราช่องเจ็ด สะดุ้งโหยกเลย
ใครคือตายทั้งเจ็ด
ผู้หญิง
ฮะ อ๋อ
โอ้ย
อุ้ย
อีเต็มเอาแรงเวะ
อุ้ยเต็
แล้วบอกเจ็บเจ็บเจ็บ
มร่างอัปเกรดว่ะ
เอาเปลี่ยนหน่อย
โอ้ยอาจจะตันแล้ว
อยู่แพทเดิมมานานแล้ว
อุ้ยเต็มเขามาว่ะพี่
อุ้ยออก
โทรศัพท์ฉัน
ไม่ใช่เป็นของ
เชีย
แต่ คอยจริงๆเดียวกับชีนะ
ใช่
แค่คนละ
เต้เต้น้องเต้พร้อมแล้วพี่กุ้ง
เต้โอ๊ตเต้โอ๊ต
อาจจะยัง
อาจจะยัง
เฮ้ยทำไม
เมื่อกี้ไปตบมันแล้วแขนมันเจ็บ ชียกยังไง
ไม่ลงเหรอ
เราครับเราครับ
ตกใจหมดเลย อะไรนะ หลายที่
แอบเลย กูว่า
เออ
กูว่าเจอ
เฮ้ย
ความสัมภาษณ์กัน
พี่ดาราดารา
ที่ดารากับที่อยู่ กูแบบ
กุ้งเอารูปไปยัง
พี่เอาคู่ไหน
กูเลิก
เสื้อขาวหรือพี่ผู้หญิง
กูแบบ คุณฮะ อะไรนะคะ เห็นแล้วท้อเลยตั้งแต่ชีเดินมาคู่แบบชีเดินมา
แค่ที่คุณแบบพี่ดาราพี่ไม่ได้พี่ดาราก็เหนื่อยแล้วให้เขาหาพี่ก็เหนื่อยแล้วเขาวิ่ง
แม่พี่เขาใส่เต็มข้อเรื่องไม่ช่วยกูเลยแค่กูวิ่งอ๋อ แล้วพี่เขาตบแล้วกูเขาใส่เต็มเลย ชีแบบโอ้โหเอาเลยค่ะชอบ
ชอบพี่ช่วยกันหน่อย
กูรอฟังหมดแล้วแน่หมดแล้วแน่ แม่กูบอก กูตบมุมนี้โยกตรงนี้ ให้วิ่งให้กูช่วยแต่ ให้กูตรง
จะไปกรี๊ดเลยอ่ะ
กูท้อเลยกูเล่นดีมาก
ได้ อาจจะมีระบบพูดว่า
เฮ้ยโอ้ยจิกมาก
โอ้ย
ค่ะพูดนะคะ
อยากจะกระโดด
มึงด้วยค่ะไม่อย่าไปด่าเขาค่ะอีดอก
ก็รู้แล้ว
วันนี้เอาวีไหมวันนี้เอาวีไหม
ไม่รู้
วีที่อะไรมึง
เอ้ยโอ้
เรียน
กูทำงานค่ะ
จบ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 เลยเอ้ยก็บ่ายโมงแล้ว
โอ๊ตกูเมื่อคืนกูนอน3-4-5 ชั่วโมง
อ๋อโอเคพี่
ทำงานตั้งแต่9 โมง
พรุ่งนี้พี่กี่โมง
ไม่
แข่งเท่ากู
นะ
แข่งเท่ากู กูแบบกู
ตอนเล่นเก่ง
กูเล่นอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ย ใจก็
มึงต้องแบบเป็นคน ซอยอยู่ บอกเลย ไม่ได้เหลียงอะเลิศเลยอะ ตอนแรกแบบมีเต็มเล่นไม่ตังอ่ะ ตังแบบ อะ กินกันเขาก็ร้อยกว่าคนเดี๋ยวต่ำ
อุ้ย เลิศนะครับพี่
โอ้โห แข่งไงเขาจะไปตบสนามเลย
ให้พี่เต้แบกดีกว่ากูพี่เต้ดีกว่า
พี่ก็ด่า เล่นของคน
ครับ คู่กับ
โอ้อยากคู่พี่เต้
ใช่ครับคู่พี่เต้
โอเต้ได้ไหมพี่กุ้ง เขาอยากเขาเป็นแฟนกัน
ใช่ เฮ้ย
แฟนเจอแฟ
กี่โมงกูจะบ้า
น หล่อนคบกับลิงไหม
เฮ้ย ไม่ใช่ลิงลิงสมัยพูดได้ถูกเลย เฮ้ยพี่ชิปหายว่ะ อ๋ออยู่นี่
โอ้ย
เจอใครอะบอกเลยล่ะแฟนคู่ เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วเปิดให้ดอก
เกมท้ายดีกว่า
เดี๋ยวผมเคยเจอ พอพวกเราคู่กูกับคู่มัน ไม่อยากได้สนาม อ๋อกูเจอแล้วไอ้เหี้ยคู่นั้นน่าเจอแล้วไม่อยากมีแม่หรอกมีแม่หกไม่หก ก็แฟนฉันตีไม่ได้เลย
ฮะ
อีผู้หญิง ไม่พูดเล่นคือหรอ
จริงเหรอ
ก็เพื่อน แต่ผู้ชายอ่ะตีได้ ไม่
โอเคโอ้
ช่วยอะไรเมื่อกี้ขึ้นหน้า โอ้ย
โง่แต่ว่าโผล่มา
จริงเหรอ
เลิกกับเลิกกัน มาเล่นเจ็บ โจอ่ะ